อ๋อ เสื้อถุงปุ๋ยที่นุกว่าก็คือเสื้อของไปไปโอดิโอของวงเขาทำ เอ็นดู อืม แต่บุ๋มก็ว่าน้องก็ใส่รอดอยู่นะ ไปไปโอดิโอก็ใส่รอดนะ เอ็นดู เสื้อถุงปุ๋ยเขาที่ธนดลแซวไง น่ารักดีออกไปไปโอดิโอ ก็ได้อยู่ ความที่น้องใส่เสื้อ อืม ถอดสูทใส่เสื้อถุงปุ๋ยเขาค่ะ เอ็นดู แล้วก็ไม่มีความมั่นใจ ความที่ผลิตเอง สั่งเอง ผลิตเอง คุณยังไม่มั่นใจอีกนะ ไปไปโอดิโอ คุณแต่งตัวแบบไหนก็รอดนะ เอาเถอะ อืม น้องสดใสมากทุกคนวันนี้ น้องสดใสมาก สนุกอะ น่ารัก แล้วหน้างานเขาก็น่ารักกับน้องด้วย อืม น่ารักคือแบบ น้องร้องเพลงไหนเล่นเพลงไหนพี่ๆเขาก็ ร่วมด้วยช่วยกัน มันก็เลยดูสนุกเนาะ น่ารัก
ขอรักมันเก็บไว้ก่อนเธอจะทิ้งฉันไป ก็รู้ที่เธอทำไป ที่จะทิ้งฉันไปให้ฉันได้เพียงรอเธอ ใครได้เสื้อแล้วใส่ให้ดูด้วยนะครับว่าทุกคนจะเหมาะกับอาชีพอะไรมากที่สุด ฉันถูกแล้วที่เธอเลือกฉันบางทีฉันไว้ต้องกลางทางใส่ให้ดูหน่อยพี่ใส่ให้ดูหน่อย มองคนที่ดีที่เธอวางไว้ในหัวใจ ไปมือใจ หันหน้าไปดูด้วย ในใจของฉันก็รู้ เท่มากพี่ ยอมฝืนใจเธอ เริ่มจากฉัน ให้เลยพี่ให้เลย เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึงปลายทาง มันก็ใส่เท่ขนาดนี้เลยเนี่ยดูดิ น่ารักที่สุดเลย รู้ว่าไม่มีวัน ที่จะรักให้เธอกลับมา แต่ส่วนลึกในใจไม่รู้ทำไมเธอยังอยู่ข้างในนะ แม้ว่าจบไปแล้วยังไม่กลับมา บอกตัวเองต้องลืมเรื่องราวที่ผ่าน แม้ความที่ทรมาน ต้องไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธอบอกตัวเองต้องมีสักวันรักคงจะลืมไปแม้ความจริงในหัวใจ ยังไม่รู้ว่าจะลืมเธอได้อย่างไร เสื้อมันอยู่กับที่คนใส่ ช่างมันเถอะ ตัดภาพเสื้อที่ใส่ไปครับ เอาไปไปไป ไปกับใครต่อใครทำเหมือนว่าฉันที่ต้องการแต่จะหาอะไรหาฉันจะไปกับเขา เดินเดิน ไม่เคยรักไม่เคย แล้วจะเอาอะไรกับฉัน มารักทำไมตอนนี้ตอนที่เธอเสียฉันไป ทั้งทั้งที่ฉันทำให้หมดใจ แต่เธอกลับทิ้งมันไม่เคยรักไม่เคยนึกใจกัน แล้วเธอเอาอะไรกับฉันไม่รักกันเรายังจะห่วงทำไมไม่เข้าใจ ไม่รักกันเรายังจะห่วงทำไม ไม่เข้าใจ อยากได้เสื้อนี้ เพราะว่าเธอและเขา ทำให้เรายังรอ จับจังหวะจับจังหวะ อย่างฉัน เธอช่วยบอกที่ให้เข้าใจ เพราะว่าเธอ และเขา ทำให้เรายังรอรอไป เพื่อฟื้นแล้วคนมาทีหลังต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอช่วยบอกวิธีให้ทำใจ ว่าการไฟเก่าของเธอยังมีไฟ ได้โปรดอย่าปล่อยฉันตาย ไม่มีไฟมีแต่เสื้อสองปุ๋ยตอนนี้ ในกอง ไฟ โอ้ยตกใหม่ด้วยนะเนี่ย โอ้ย ป้า พอดีแม่เล่ของเรามีดอกไม้เยอะ น้ำชาลูกมานี่นะ ดอกไที่เห็นว่ามันดูสวยเมื่อใส่ใจกัน เคยถามกันไหมว่าโดนบังคับหรือสมัครใจ มีคนที่พลาดมา อำลาที่ข้างไป แล้วสุดท้ายมาร้องไห้ต้องจากกัน แต่ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร ให้หันทางไหนก็มีเธอชี้คอยบอกฉัน ใจจริงก็รักเธอฉันรักและผูกพันแต่ว่าใจมันคงทำตามต่อไปไม่ไหว แค่อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉันคนเดิมอย่าเติมอะไรลงไปฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตมันหนักมีรักก็อยากให้ผ่อนคลายอยากให้รักฉันอย่างที่เป็นฉันจริงๆอย่าทำให้เป็นใครรักเธอมากรักเธอมากที่สุดแต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง จากนี้ และวันต่อไป ฉันขอไปเป็น ตัวเอง